เขาเป็นนะ ครับผมสวัสดีครับ พูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ช่างตั้มมาติดพ่วงข้างที่กรุงเทพมหานครเขต หนองจอกครับผมเขตหนองจอกนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจองคิวมา 6 เดือนนะครับ จนกว่าจะได้อ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดและ detail ของพ่วงข้างตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นพ่วงข้าง โดยสาร VIP เบาะลายสปอร์ตนะครับ เบาะลายสปอร์ตราคาอยู่ที่ 17,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ ถ้าเป็นเบาะลายธรรมดานะครับ ราคา 16,500 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งกับเวฟ 110i นะครับ เลือกที่จะเป็นสีดำแดงนะครับ หลังคาสีดำเย็บขอบชายหลังคาสีแดงให้เข้ากับตัวเบาะนะครับมาดูด้านหน้าก็จะมีดาวหนึ่งดวงนะครับ ประตูเปิดแบบนี้ขึ้นลงสะดวกสบายเนาะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราจะมีเหล็กจับกันตกให้ด้านฝั่งมอไซค์นะครับหนึ่งด้าน ด้านหน้าหนึ่งด้าน ด้านหลังเราก็มีให้นะครับ กระจกเราก็มีให้ด้านนี้นะครับ กระจกมองหลังผมมีให้นะครับอ่ะหมุนรอบคันมานะครับ ช่างตั้มเน้นย้ำเสมอว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ต้องเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับ แม็กใหม่ ยางใหม่ โช้คใหม่กาวไนท์สี่หุนสีน้ำเงินขึ้นโครงทั้งกันนะครับ ก็จะมี สปริงกันสะบัดและรับน้ำหนักช่วยโช้คด้วยนะครับ โช้คใหม่แม็กใหม่ยางใหม่ใหม่ทั้งคัน พ่วงข้างป้ายแดงนะครับอ่ะตามมานะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ LED เรามีให้นะครับ ตะกร้าเก็บของด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตะกร้าเล็กนะ ถ้าเป็นตะกร้าจัมโบ้เพิ่มอีกนะครับ เพิ่มอีก 500 นะครับอ่ะมาดูผีเสื้อเอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับ ต้องมีผีเสื้อ 3 ตัวนะครับ ต้องมีผีเสื้อ 3 ตัวนะครับ พร้อมที่จะโบกโบยบินบนท้องถนนนะครับอ่ะ ตะกร้าจัมโบ้ใต้หลังคาเราก็มีให้นะครับ ไปจับจ่ายตลาดแล้วก็มีหูกุญแจล็อกให้ทั้งตะกร้าด้านหลัง และตะกร้า ใต้หลังคาให้นะครับอ๋อ ตัวนี้นะครับเรามีเบาะพิงฝั่งมอไซค์ให้เห็นไหมฮะ นี่ฝั่งมอไซค์เรามีเบาะให้นะครับ เจ้าเดียวในประเทศไทย <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับหลังคาสีดำ เราจะเก็บรายละเอียดเย็บชายหลังคาให้เรียบร้อยเลย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้พื้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ปูด้วยพื้นไม้อัดกันน้ำบุด้วยแผ่นยาง PVC นะครับ กันน้ำได้อย่างดีเลยนะครับ ขออนุญาตเหยียบอีกครั้งนะครับ ขอขึ้นหน่อย ตัวนี้นะครับผู้ใหญ่นะครับสามารถนั่งได้ 4 คน ก็จะพอดีพอดีเลย4 คนนะครับ ถ้าเด็กเด็กก็อยู่ประมาณ 5-6 คนก็สบายๆชิวๆเอาไว้รับส่ง ลูกส่งหลานไปโรงเรียน หรือจะพาผู้ใหญ่เด็กๆ พาไปเที่ยวชายหาด กินลมชมวิวสบายๆเลยหลังคากว้างขวางนะครับ หลังคากว้างขวางนะครับ ประมาณนี้เลย อ๋อมาดู ใต้เบาะตรงนี้นะครับ ใต้เบาะด้านหน้านะครับ เราก็จะมีโซนเก็บของเล็กๆให้นะครับ ลูกค้าจะใส่เป็นลำโพงบลูทูธเล็ก ๆ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนด้านในก็สามารถเก็บของได้อีกนะครับ ด้านในใต้เบาะก็มีให้นะครับ ชุดติดตั้งของช่างตั้มนะครับ ก็จะติดตั้ง 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 ที่คอ เราจะเจาะเฉพาะให้เหล็กลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชุดขาตั้งนะครับ ชุดขาตั้งแล้วก็ชุดด้านหลัง ประมาณนี้เลย โอเค โอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางด้วย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ FC ช่างตั้มและผู้ติดตามเพื่อนๆช่างตั้มขอบคุณผู้ติดตาม 120,000 คนนะครับ กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทาง Facebook หน้าเพจ Facebook TikTok YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ พ่วงข้างช่างตั้มเท่านั้น เดี๋ยวช่างจะทิ้งเบอร์โทรและรายละเอียดไว้ข้างล่างให้นะครับ ไว้ข้างล่างให้นะครับ โอเค ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆคน ร่ำรวยเงินทอง มีเงินใช้ไม่ขาดมือครับผม สวัสดีครับ